และนี่ก็คือประเทศ norway ถ้าถามเพื่อนๆว่าอะไรคือสินค้าส่งออกหลักของ norway มันก็ต้องเป็น ปลาแซลมอนแน่นอน แต่ปลาแซลมอนก็ยังเป็นเพียงแค่สินค้าส่งออกอันดับ 2 ของประเทศนี้ แล้วอันดับ 1 ตัวจริงเสียงจริงที่สร้างรายได้มากถึงปีละ 3 ล้านล้านบาทเป็นอย่างน้อย
คือมันเท่ากับงบที่สามารถเอามาบริหารประเทศไทยได้ทั้งปีเลยนะ
และอันดับหนึ่งนั่นก็คือ น้ำมันปิโตรเลียมแล้วก็ก๊าซธรรมชาตินั่นเองครับ แต่มันน่าแปลกใจไหมครับว่าทำไมประเทศที่มันสามารถผลิตน้ำมันได้เป็นอันดับที่ 11 ของโลกเนี่ยกลับเป็นประเทศเดียวในกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันครับที่คนเขาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันเกือบทั้งประเทศ ลองเทียบกับสหรัฐอเมริกานะครับที่แบบรถไฟฟ้ามาแรงมากเลยนะมีตัวเลขรถไฟฟ้าต่อรถน้ำมันเนี่ยมากถึง2% เองเหรอ 2% เท่านั้นครับแต่ที่ norway ตอนนี้คนจะซื้อรถไฟฟ้ามากถึง 84% หรือประมาณว่าถ้าขายรถใหม่ 10 คันเนี่ยจะเป็นรถน้ำมันเพียงแค่ 2 คันเท่านั้น อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า norway เขาทำได้ยังไง เดี๋ยวคลิปนี้นะครับประธานเหมียวจะมาสรุปแบบแมวให้ทุกคนได้เข้าใจกันครับ ความสำเร็จนี้เนี่ยไม่ได้เกิดแค่แบบข้ามวันข้ามคืนนะ แต่มันต้องย้อนกลับไปถึง 30 ปี ปี 1990 นู่นเลย คือถึงแม้จะมีปิโตรเลียมเป็นสินค้าส่งออกหลัก แต่ดูเหมือนว่ารัฐบาลยุคนั้นเขาจะมองว่ายังไงเทรนด์พลังงานสะอาดมันก็มาแน่ แล้วสักวันโลกของเราจะหมุนเวียนไปใช้รถยนต์พลังงานสะอาด ซึ่งอาจจะเป็นรถไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่แบบที่มันดังในทุกวันนี้ หรือเป็นอะไรสักอย่าง แต่มันจะไม่ใช่น้ำมันครับ มันยังไม่มีใครรู้ เริ่มเลยครับปี 1990 รัฐบาล norway สนับสนุนการตั้งค่ายรถยนต์พิฟโก้ขึ้นมาในประเทศ เพื่อผลิตรถยนต์พลังงานสะอาดให้คนภายในประเทศใช้โดยเฉพาะแต่มันก็เป็นรถแบบนึกถึงรถเล็กๆรถจ่ายตลาดอะเนาะ แต่ที่สำคัญกว่านั้นครับก็คือการประกาศยกเลิกภาษีนำเข้ารถยนต์ที่ไม่ปล่อยไอเสีย เท่ากับว่าถ้าใครจะเอารถพลังงานสะอาดมาขายใน norway มาเลยเต็มที่ ย้ำนะครับว่านโยบายนี้เกิดขึ้นเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ถัดมาครับในปี 1996 มีการลดค่าต่อทะเบียนรถไฟฟ้า แล้วก็ตามมาด้วยนโยบายสนับสนุนรถไฟฟ้าแบบรัวๆใน 5 ปีหลังจากนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าไม่ต้องเสียค่าทางด่วน มีป้ายทะเบียนบ่งบอกว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ไม่ต้องเสียค่าที่จอดรถในเมืองอะไรพวกนี้เพื่อจูงใจให้คนหันมาใช้ แต่ยังไงก็ตามครับด้วยเทคโนโลยีแล้วก็เทรนในยุคนั้นเรายังไม่มีรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้งานได้จริงแพร่หลายเหมือนในตอนนี้ ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกไปมันคือรถคันเล็กๆไว้วิ่งแบบในเมืองไว้ไปจ่ายตลาดอะไรพวกนี้มากกว่า แล้ว เพื่อนๆคิดว่ารัฐบาล norway เขาทำยังไงต่อ คือคนไม่ค่อยใช้ก็หยุดสนับสนุนเหรอ ถึงเทคโนโลยีมันจะยังไม่มานะครับ แล้วก็รถคันใหญ่เนี่ยมันยังไม่แพร่หลาย แต่หน่วยงานภาครัฐก็ยังมองว่าเทรนด์รถยนต์พลังงานสะอาดเนี่ยมันต้องมาแน่ๆ และถึงแม้จะเปลี่ยนรัฐบาลไปยังไงก็ตาม แต่แนวคิดที่ว่าสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็ยังคงออกมาอย่างต่อเนื่องในช่วงต้นยุค 2000 เรียกว่าอุดหนุนมันเข้าไปอีก ทั้งการลดภาษีบริษัทที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้า ปรับภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือที่เรียกว่า VAT เนี่ยให้เหลือ 0% ถ้ายังไม่พอใจอีกนะ รถไฟฟ้าสามารถวิ่งเข้าไปในเลนรถบัสได้แบบฟรีๆ คือเดินทางได้เร็วขึ้นไม่ต้องไปทนรถติด ถ้ายังไม่พออีกนะครับ สามารถเอารถยนต์ไฟฟ้าไปจอดในที่จอดชาร์จของเมืองได้แบบฟรีๆอ่ะคือเรียกว่าแบบอุดหนุนเต็มที่ตามใจสุดๆละ เวลาก็ล่วงเลยมาครับ คือปี 2014 หรือว่า 24 ปีนับจากวันที่เริ่มนโยบายลดภาษีครั้งแรก ปรากฏว่าตัวเลขยอดรถยนต์ไฟฟ้าของ norway นั้นสูงมากถึง 1% เองเหรอ คือทั้งที่ตอนนั้นเทสลาก็เริ่มโด่งดังขึ้น หรือว่ามีรถมาทำตลาดอย่าง Nissan Leaf หรือว่า Mitsubishi i-MiEV ก็เข้ามาขายได้แล้วแบบไม่มีภาษีด้วยนะ แต่คือคนก็ยังไม่ใช้กันเหรอ แปลว่านโยบายมันล้มเหลวหรือเปล่าวะ ฝั่งหนึ่งก็อาจจะมองว่ามันล้มเหลวนะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็มองว่า เฮ้ย จากที่มันไม่มีคนใช้เลยนะเว้ย ตอนนี้มันเกิน 1% ขึ้นมาแล้ว เอาเว้ย อุดหนุนต่อผลักดันเข้าไป เทรนนี้เนี่ยสักวันมันต้องมาแน่ แค่มันจะมาช้ามาเร็ว อีกไม่นานอาจจะถึงเวลาของมันแล้วก็ได้ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เราอาจจะต้องขอบคุณเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่พัฒนาขึ้น หรือว่าขอบคุณเทสลาที่ทำให้คนรู้สึกว้าวกับรถยนต์ไฟฟ้า หรือบรรดาค่ายรถจีนต่างๆ ที่แบบขยันปั๊มปั๊มปั๊มรถออกมาสู่ตลาดมากมายเลย และนั่นก็ทำให้ค่ายรถยักษ์ใหญ่อย่างค่ายรถญี่ปุ่นหรือว่าค่ายยุโรปต่างๆ ต้องหันมาพัฒนาเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้ากันให้มากขึ้น ทั้งแบบเสียบปลั๊กหรือว่าแบบไฮบริดก็ตาม ส่วนทางด้าน norway เองนะครับ ปี 2015 ตัวเลขยอดใช้รถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเป็น 50,000 คัน ปี 2016 double ไปแล้วครับ เพิ่มขึ้นเป็น 100,000 คัน ปี 2017 ยังเบิ้ลขึ้นไปอีกรถยนต์ไฟฟ้า 200,000 คัน คิดเป็น 5% ของรถยนต์ทั้งหมด ปี 2018 ครับ เพิ่มเป็น 10% แล้วก็ยังเป็นครั้งแรกที่ยอดขายรถยนต์ใหม่ของ norway มีรถยนต์ไฟฟ้ามากกว่ารถยนต์น้ำมันได้สำเร็จ ซึ่งแปลว่าตอนนี้คนเริ่มหันมาซื้อรถยนต์ไฟฟ้ากันมากกว่ารถยนต์น้ำมันแล้ว
จะบอกว่ารถยนต์อันดับหนึ่งของ norway คือ Nissan Leaf ที่ประเทศไทยขายคันละประมาณ2ล้าน9
นี่คือนโยบายที่ตั้งใจทำมา 2018 ลบกับ 1990 เหลือ 28 เกือบ 30 ปีครับในที่สุดก็สำเร็จแล้ว เราจะขอวาร์ปต่อมาในปี 2022 เลยแล้วกันนะครับ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมามียอดจดทะเบียนรถใหม่ใน norway 9,725 คัน โดยที่จำนวน 84% หรือว่าประมาณ 8,200 คันเนี่ยคือรถยนต์ไฟฟ้ารถฮิตใน norway นี่ก็อย่างเช่น Tesla Model Y แล้วก็ Tesla Model S Volkswagen ID4 Hyundai Ioniq 5 หรือว่า BMW iX นะครับ หรือกระทั่งแบบ Volvo XC40 ก็เป็นรถที่ขายดีในเดือนเมษายนที่ผ่านมา มันอาจจะฟังดูแปลกใช่ไหมที่แบบว่าประเทศส่งออกน้ำมันเนี่ยพึ่งพารายได้จากน้ำมันแล้วก็ก๊าซแล้วก็เอาเงินมาสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า คือเพราะว่าถ้าคนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าเยอะ ก็แปลว่าพวกเขาก็ขายน้ำมันไม่ได้เหมือนเดิม มันก็ไม่แย่หรอแต่คือเขาอาจจะชั่งน้ำหนักถึงข้อดีข้อเสียครับ แล้วก็พบว่าอย่างน้อยก๊าซธรรมชาติก็สามารถเอาไปผลิตไฟฟ้าได้ แล้วก็ในที่สุดครับโลกเราก็อาจจะเปลี่ยนแทนที่เราจะไปขวางมันสนับสนุนน้ำมันสุดลิ่มทิ่มประตูเนี่ยเราก็เลือกเป็นผู้นำในเทรนด์ใหม่ที่กำลังจะมาถึง มันก็น่าจะดีกว่า และนี่ก็คือผลลัพธ์ของนโยบายที่ทำกันมาต่อเนื่องยาวนานแบบ 30 ปี มันต้องอาศัยทั้งแบบวิสัยทัศน์ แล้วก็การวางแผนระยะยาว การทำตามแผนงานอย่างไม่ย่อท้อจนถึงสักวันหนึ่งครับที่แผนมันจะประสบความสำเร็จมีข้อมูลน่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับว่ารัฐบาล norway เนี่ยเคยตั้งเป้าไว้ว่าในปี 2025 ยอดขายรถใหม่ในประเทศจะต้องเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบ 100% แต่ดูเหมือนว่ายอดขายรถยนต์ไฟฟ้านี่มันเติบโตเร็วขึ้นเสียเหลือเกินครับแล้วก็อาจจะทำให้เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้เนี่ยมาถึงเร็วกว่าเวลาที่กำหนดไว้ก็เป็นได้ แล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะครับได้ฟังถึงแผนงานเห็นการพัฒนาอะไรแบบนี้แล้วเนี่ยคิดว่าจะสามารถเอาจุดไหนมาปรับใช้มาเป็นประโยชน์หรือมากระทั่งแบบมาประยุกต์ใช้กับไทยเราได้บ้างคิดเห็นยังไงก็ลองมาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันต่อใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้แล้วก็ เราจะขอทุกคนสละเวลาเล็กๆน้อยๆ กดไลค์คอมเมนต์หรือแชร์ต่อออกไปให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ อย่าลืมติดตามเราทั้งในช่องทาง Facebook YouTube ภายใต้ชื่อประธานเหมียวชื่อเดียวกันนี้เลยขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบวันนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ